เดี๋ยวผมจะลองวัดแบตเตอรี่มอไซค์ลูกนี้ดูนะครับ จะรู้ได้อย่างไรกำลังไฟของแบตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนไปเท่าไหร่ นี่ อันนี้ก็แสดงว่าแบตเตอรี่มีไฟ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับใครที่นะครับใช้รถยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะเคยเจอ อาการของแบตเตอรี่นะครับกำลังไฟมันอ่อนตัวลงแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับผมว่ากำลังไฟของแบตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนไปเท่าไหร่นะครับผมสำหรับนะครับหลายๆคนก็อาจจะใช้ เป็นมัลติมิเตอร์นะครับหรือว่า มิเตอร์แบบเข็มนะครับในการเช็คนะครับกำลังไฟของแบตเตอรี่ ว่า ในแบตเตอรี่เนี่ยนะครับกำลังไฟมันเหลืออยู่เท่าไหร่กันนะครับผมแต่ว่านะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีนะครับอุปกรณ์ดีๆที่สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับผมในการเช็คนะครับกำลังไฟของแบตเตอรี่ว่าตอนนี้ กำลังไฟของแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ผมจะเอามาทำการทดลองให้ดูนะครับจะมาลองวัดกำลังไฟนะครับว่าตอนนี้กำลังไฟ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นถ่านเก้าโวลต์หรือว่าแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกันวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมเลยนะครับก็จะมีแค่ สองตัวนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น หลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานนะครับตัวนี้ค่าก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่ง เค โอห์มนะครับก็หนึ่งกิโลโอห์มนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการต่อนะครับอันนี้ผมก็ ต่อไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับค่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำในการทดลองครั้งนี้นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับไม่เกินสิบบาทนะครับ ตัวนี้หลอดไฟก็ หลอดละบาทนะครับถ้าถ้าเราไปซื้อตามร้านนะครับเขาจะแบ่งขายให้นะครับหลอดละหนึ่งบาทนะครับหรือว่าใครหาได้ถูกกว่านี้ต้นทุนก็จะต่ำกว่านี้นะครับ ตัวต้านทานนะครับก็จะสองตัวต่อหนึ่งบาทนะครับเฉลี่ยแล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ไม่ถึงสิบบาทครับวิธีการต่อนะครับ แอล อี ดี นะครับ มันก็จะมีขาบวกขาลบนะครับ ก็ต่อได้ตามภาพเลยนะครับ ฝั่งบวกเข้านะครับ แล้วก็ ต่อกันไปเลยนะครับ ต่อกันไปแบบนี้ ก็จะเป็นบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดก็ห้าหลอดนะครับ อย่างที่เห็นเลย แล้วก็ ตัวต้านทานนะครับ หนึ่ง เค โอห์ม ก็ต่อตามภาพเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนปลายสายก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ การทำงานของมันเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับว่า ตัวเช็คแบตเตอรี่นะครับ อย่างง่ายๆเนี่ยลงทุน ไม่ถึง สิบ บาทนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมสมมุติว่าแบตเตอรี่นะครับ มีกำลังไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เจ็ดหนึ่ง โวลต์นะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี นะครับ ไม่ติดสักดวงนะครับ ผมจะค่อยๆลอง ปรับ กำลังไฟของแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาดูหลอด แอล อี ดี กันนะครับว่า มันจะสว่างติดไหมนะครับ อ่า นะครับ ผมตอนนี้ แบตเตอรี่นะครับ มีกำลังไฟอยู่ ประมาณ สองจุดสองหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี หลอดแรกนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มมีแสงขึ้นมาให้เห็นนะครับ ผมก็จะค่อยๆหมุน โวลุ่มขึ้นนะครับ เพื่อปรับ ปริมาณไฟนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่า หลอดจะค่อยๆสว่างนะครับ สว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้ สาม โวลต์แล้วนะครับ หลอด แอล อี ดี สีแดงกำลังจะติดนะครับ นี่เริ่มมีแสงขึ้นมาแล้วนะครับ สี่ โวลต์นะครับ ตอนนี้ที่ หก โวลต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ มีกำลังไฟอยู่ที่ หก โวลต์นะครับ จะเห็นว่าหลอดสีน้ำเงิน จะเริ่มติดแล้วนะครับ ดวงที่สามนะครับ ผมก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับ เห็นว่าถ้าแบตเตอรี่นะครับ มีกำลังไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แอล อี ดี ดวงที่สี่นะครับ จะติดสว่างเกือบจะเต็มที่นะครับ แล้วก็ดวงที่ห้านะครับ จะเริ่มมีแสงขึ้นมานะครับ ผมก็จะปล่อยกระแสไฟทั้งหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้ทดสอบอยู่นะครับ ตอนนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดสาม โวลต์นะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี จะติดครบทั้งหมดทั้งห้าดวงเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะนำเอาไปเช็ค แบตเตอรี่ได้แบบง่ายๆนะครับ ลงทุน ไม่ถึงสิบบาทนะครับ แล้วก็จะได้เครื่องมือเช็คนะครับ แบตเตอรี่ว่าตอนนี้ กำลังไฟของแบตเตอรี่ มันอ่อนตัวหรือไม่นะครับ ก็เป็นวิธีเช็คแบบง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับ หรือมิเตอร์วัดไฟนะครับ ก็สามารถสร้างวงจรขึ้นมาเช็คเองได้ง่ายๆนะครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ถ้ากำลังไฟมันต่ำกว่า สิบสอง โวลต์นะครับ ผมจะค่อยๆปรับขึ้นมานะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ เก้า โวลต์ดูนะครับ เอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ถ้าปกติแล้วนะครับผม ถ้าอยู่ต่ำประมาณนี้นะครับ รถมันจะ อ่า สตาร์ทเริ่มติดยากแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องดูที่ อ่า แบตเตอรี่มันเสื่อมด้วยหรือไม่นะครับ ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่นะครับ มันพอที่จะสตาร์ทรถหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบวงจรนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเอาไปวัดแบตเตอรี่จริงดูนะครับ ว่า มันสามารถวัดได้จริงๆหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดแบตเตอรี่มอไซค์ลูกนี้ดูนะครับ ว่าแบตเตอรี่นะครับ มันมีกำลังไฟ อยู่หรือไม่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ขั้วบวกต่อใส่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบต่อใส่ขั้วลบ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า แอล อี ดี มันติดครบทุกหลอดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็แสดงว่าแบตเตอรี่มีไฟ นะครับ มากกว่า สิบเอ็ด จุดหนึ่ง โวลต์แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันติด ครบทั้งห้าหลอดเลยนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ ผมแค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถรู้แล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ย ยังมีไฟอยู่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ผมก็จะลองทดสอบกับ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ดูนะครับ ว่า ไฟมันจะติดทั้งหมดกี่หลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขั้วบวกนะครับ ใส่กับขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบใส่กับขั้วลบนะครับ นี่นะครับ เก้า โวลต์ก็จะขึ้นอยู่ที่ สาม หลอดติดเต็มที่นะครับ แล้วก็ดวงที่สี่ก็ติดอ่อนๆนะครับ แค่นี้เราก็สามารถรู้แล้วนะครับ นี่ ว่าแบตเตอรี่ของเรามันสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผม